หมูน้อยเห็นบ่ ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็แอดอยู่ถ้ำหมาจอกนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง เนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เตรียมสีรอพระเนาะค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนเนาะค่ะที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ เทฐานพระนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดบุญมาจากบาทก็ขอให้กลับขึ้นไปลอยเข้าลอยเท่าทวีคูณเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะวันนี้แอดก็สิพาติดตาม เทพสุราเนาะค่ะพี่น้องค่ะขึ้นไปเบิ่งบอนที่ว่า ปรากฏการณ์แปลกๆนะคะที่ถ้ำหมาจอกอยู่ทั้งพุ่นนะคะพี่น้องค่ะทั้งผู้พุ่นละ ตรงที่ไปขนหินลงมาเพื่อที่สิรอฐานพระนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อประหยัดงบประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ยังขาดแคลนทางงบประมาณรอฐานพระอยู่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดสิพาไปส่องว่าเป็น ปรากฏการณ์ อีหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่า อยากให้ FC ได้เบิ่งได้ชมนำเนาะค่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
นั่นแม่ใคร
นี่นะคะมื้อนี้สิได้กินข้าวเช้ากับแจ่วเห็ดไข่นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแจ่วเห็ดไข่ บ่มีของไข่ของไผ่ของไผ่ <laughs> ของเฮาล่ะ
เห็ดใครไม่รู้
เห็ดไข่ไม่รู้ค่ะ อันนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะตามนายพรานขึ้นไปเนาะค่ะนายพรานป่าเด้อนี่พี่น้อง ค่ะผู้ใดสิขึ้นถ้ำหมาจอกนี่ต้องหานายพรานไปออกหน้าก่อนพี่น้อง นายพรานออกหน้า เพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ นายพรานออกก่อน พักยกพี่น้องพักยก อันนี้อีกฟากหนึ่งนะคะพี่น้องฟากนี่สิเป็น โคกล้วนๆอันนี้สิเป็นป่าล้วนๆบ่มีน้ำตก ฟากที่แอดเอาซาลาเปาไปเปิดพบโอ้ย เปิดพุ่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะเปิดพุ่มสั่งเปิดพุ่ม รับโชค สิเป็นอีกฟากหนึ่งค่ะพี่น้อง ฟากนี่สิอีกฟากหนึ่ง ที่200กว่าไร่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ200ไร่หรือ200กว่าไร่นี่ ถือว่ากว้างพอสมควรค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ลงมาที่มันจะเป็นโม่ดอก นี่แล้วมันมีอะไรให้ข้าง
ความอุดมสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งคือว่าย่างไปไสเห็นแต่เห็ดค่ะพี่น้อง ค่ะผู้เฒ่าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะมาแกงเห็ดนี่มาเลยเด้อพี่น้องตอนนี้ เห็ดหลายคัก นี่ก็มีแต่เห็ดพี่น้อง นี่เนาะ เนาะ เห็ดหลาย เห็ดหลายพี่น้องค่ะ เห็ดหลายคัก ย่างบ่ทันนายพรานแล้วล่ะตอนนี้ นำก้นแล้วพี่น้อง นั่น แอดสิไปเบิ่งให้ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง เอา ท่านได้เห็นของดีนำเขาเจ้าบ่บุพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดไสกะแวะหั่น โอ้ นี่ ความอุดมสมบูรณ์ โอ้ อันนี้บ่แม่นเห็ดละโงกพี่น้อง อันเห็ดอิหยังก่อนนี่ เห็ดหำฟานพี่น้อง เห็ดหำฟานเด้อพี่น้องเด้อ เอาดอกน้อยไปปล่อยมันใหญ่ก่อนนะพี่น้องเนาะ เฮาเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ย่างมาซ้ำนี่ก็ได้เห็ดสิพอแกงแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เป็นป่าอีหยังที่อุดมสมบูรณ์ ที่แรกแล้วเห็นเหลืองๆ นึกว่ามันไข่เห็ดละโงกพี่น้อง แต่ว่าเป็นป่าที่บ่ฮกหลายพี่น้องค่ะ ก็บ่เป็นตาย้านปานใดดอก แต่ระวังแต่บักเหลือม บักงูเหลือม งูหลามจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คันว่าเป็นจงอางนี่ก็สิแล่นอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นงูเหลือมงูหลามนี่ก็พอทนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจสิบ่เคลื่อนไหว อาจสิบ่ไวปานใด แต่ถ้าเป็นงูมีพิษนี่ก็สิยากแหน่จักหน่อยพุ้นน่ะ เห็ดพี่น้อง จ้ะ บ่มันดอกๆ นี่ปล่อยเห็ดเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยเห็ดเชื้อเห็ดเลย นี่แหละบรรยากาศอีกฟากหนึ่งของถ้ำหมาจอก ฟากนี้ถ้าผู้ใดอยากมาเฮ็ดกุฏิปฏิบัติธรรมก็มาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ อันนั้นมันเห็ดหยังเนี่ยพี่น้อง โพโบพี่เวอยู่ ป่าอุดมสมบูรณ์คักพี่น้องเอ้ย เอาอย่าฟ้าวว่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาระก็สิมีอยู่ดอก พาชมป่าไปก่อนเนาะ ได้ย่างขึ้นมาแล้วพี่น้องค่ะ ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง หาผู้ใดอยากมาปฏิบัติธรรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาเป็น แวะอีกแล้วพี่น้อง แวะอีกแล้ว โอ้ เห็ด เห็ด พุ้นเนาะ พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดพี่น้อง โอ้ คันสิเก็บเอาอีหลีนี่เต็มกะต่าแล้วเด้นี่พี่น้อง หัวอยู่ไสนายพรานบัดนี้ เอานายพรานเอา เฮ็ด
ดอกบัวดิหลวงพ่อว่าดอกบัวดิ
เอา เฮ็ดหยังนี่ นี่ สองดอกนี่ เอา
เฮ็ดค่ะประเทศลงโลก
หาเฮ็ดหยังน่ะมันคมบ่เห็นน่ะ
หนึ่งไว้
ฮะ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดคา
เห็ดคา
มันกินแซ่บ
โอ้
อันไข่เฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกมันกิน
ไข่เห็ดละโงกเดี๋ยว
ไข่เฮ็ดละโงก
โอ้นี่ขั้นรุ่นนี้สิแกงแซ่บพี่น้องเห็ดละโงกไข่เห็ดละโงกเดี๋ยวนะอีกซองนึงท่านได้เห็น
เห็ดหอมฟาน
เห็ดหำฟานเห็ดไข่เห็ดละโงก
ดอกบัวดินเพิ่นว่า
ดอกบัวดิน
อาหารทิพย์
เอาไปต่อไปเบิ่งบนทีว่ามีก่อน ยังต่อ
คิด
ไป
หนึ่งเกาะ ลง
เกาะกลางพุ่นน่ะ หัว
ลงไป แและฮะ ไปเบิ่งมาครับผม ลงไปนี่สิเป็นแร่ธาตุ
พุ่นน่ะ
เหล็กไหล
มะขามป้อมกระดกพี่น้องเฮ้ยมะขามป้อมมะขามป้อมมะขามป้อมนะคะพี่น้อง โอ้สมป่านี่อุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง มะขามป้อมก็หลาย แต่ว่าตอนนี้แอดมินหายใจแห้งในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อย่างไก่ กราบขอโทษขออภัย
เป็น
ใช่ละคุณ
แร่ธาตุกายสิทธิ์ หลุบลงอย่างนี้
โอ้แผ่น
มันเป็นแผ่นศิลาจามันลึบลงไปเลยเนาะ
เป็นแผ่นหิน เป็นแผ่นศิลา
มันลงไปนะ อย่างท่านว่า แต่ว่าเขาไปเข้าห้องแลบแล้ว พันกว่าปีแล้ว
โอ้แผ่นที่เพิ่นงัดไป
มองเลย เข้าห้องแลบ มันสิเป็นบ่คืออะไร มันสิสีบ่
มันเป็นน้ำหินหยังเห็นเป็นแร่เป็นหยังคือมันคือเหลื่อมมอง
มันสิเป็น เหล็กไหลไหมมันสิเป็นเหล็กไหล
เป็นเหล็กไหล
มันสิเป็นกายเป็นเหล็กไหล เพราะว่ามันสายพันธุ์
ใช่ละ เฮ้ยมันส่องกล้องไปคือเหลื่อมมอง
เอาได้เลยมึงเนี่ย
ใช่
แปลกๆบ่มันหินธรรมดา
เดี๋ยวจับไว้จะเข้าดู อ๋อ
มันสิเหลี่ยม นะ แดด
งมทางเหลื่อมมาดู
เห็นบ่ แดดบ่แห้ง บ่ไป ว่า พุ่นล่ะสีเงียบๆ
แผ่นไหนที่มันหลุบลงไปแผ่น
นี่มองลง มันลิบลงไปเลยขุดน้ำมันเลย
ขุดน้ำบ่ทัน
เหี้ยเข้าไปเลย มันเหี้ยเข้าไป
โอ้
มันสิเป็นกากสางเบิ่งดูนะ มันเป็นแท่งเป็นแท่งเลย แต่ทาง
ถ้าสมมติว่าเฮามาขอเลขขอหยังก็สิได้เด้นี่แม่นบ่
โอ้ ยได้
เนี่ยล่ะ
แค่นี้เดียวเอานี่แล้วนี่
ฮะ
เอานี่เลย
โอ้ต้นหยังนั่นต้นขามป้อม
นี่ตอนไปให้คักเลยโอ้ยพ่อแม่กู กระดูก นี่ไหมเคยดอกเห็นไหม ไม่เอาไปดองเนาะ
อืม
เหมือนเบื้องข้างเนาะ
อืม อืม โอ้เพิ่นมาเป็นแร่เหล็กไหลอยู่นี่
มันเป็นแร่มันคือแร่เหล็กไหล
ปู่ฤาษีเพิ่นเคยมาเอาแล้วบ่นี่
โอ้ยเป็นแร่เบิ่งงาม
โอ้เพิ่นเอาไปไว้ไสเนาะสินำถ่ายให้ FC เบิ่ง
เอามาเฮือน
เมื่อเฮือนเพิ่นเอา
มันได้สองแผ่น
โอ้
เป็นแผ่นเสื้อจารึก
เป็นแผ่นศิลา โอ้ที่ว่าเพิ่นเมื่อนั้นที่แอดได้ยินว่าเพิ่นเอาแผ่นศิลา
เอานี่แล้ว
เอาแผ่นศิลาจากนี่บ่
นี่แหละที่เขาบ่ต้องสิแล้ว
ฮะ
ที่มันตัดมา
โอ้ยความพวกเราก็สิตกตัวเนาะ
นี่แม่ง
ฮะ
ทั้งที่
ข้างบน
งามมันไหลไหม
โอ้ย่างเบิ่งไต่เอออ๋อสิย่างไปซ่องให้ FC เบิ่ง แล้วค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาเอาแผ่นศิลาอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแอดสิไปขอทายเพิ่นอยู่พี่น้อง แผ่นศิลา
ที่คือทางที่ครับนะ
เดี๋ยวสิไปนำเบิ่ง ค่ะเทพสุราบัดนี้ที่มาที่ไปจังไดค่อยฮู้ว่ามีหินศักดิ์สิทธิ์อยู่แถวนี้ ปู่ฤาษีบ่
ผู้ฤาษีเพิ่นผู้เพิ่นไปปลงผมมันก็ผู้สวงหั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าหม้องนี้มี ของดี
โอ้
มีแร่ธาตุเหล็กไหล
ค่ะ ที่เป็นตับเป็นตับอยู่นี่เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่นี่เนาะ
เพิ่นได้พามาเบิ่ง
โอ้เพิ่นว่ามีคนมาไปบอกเพิ่นเพิ่นนั่งวังนั่งวิปัสสนาอยู่นี่เนาะ
เนี่ย
เพิ่นมาถือศีลว่าเท่าไป เพิ่นมาถือศีลอยู่นี่ ค่ะเพิ่นมาถือศีลอยู่นี่ว่า มี
แร่ธาตุ
มีแร่ธาตุเหล็กไหล เพิ่นก็เลย โอ้มันสิเป็นสั้นๆดำๆดำหยังไปเนาะ
แม่น
เอาอันนี้ก็
อาจสิไปใช้ฐานพระเลย
โอ้เอาไปใส่ฐานพระเนาะ
อีกพันกว่าปีก็เป็นไหลเบิด
ค่ะ
มันหลอมแผ่นพอ
แต่ว่ามันเป็นสั้นๆเดี๋ยวนะ พรรวยขึ้นไปบ่ได้พี่น้องมันสิเมินตุยลุยตก
เอาแล้วนี่เอามาเบิ่ง
เดี๋ยว
นี่จุดเดียว
นี่
นี่องค์นี้งาม
แต่ว่าก็เป็นแปลกๆเนาะพี่น้องเนาะ
มันหินธรรมดา
โอ้ตามที่ปู่ฤาษีที่เพิ่นไปปลงผมให้ปู่สวงเนาะ ที่ว่าปีละสองเทื่อ ค่ะ
ออมตายเนี่ย
ออกก่อน
งามโอเค ไปดูพระครับ
เพราะว่ามันเป็นเกลืองเกลือขี้ดินออกหลอกแหลกๆอยู่เนาะค่ะ อันใดบ่ถือขี้ดินเพิ่นก็สิดำงามเนาะ
เนี่ย เนาะ
โอ้มีเพิ่นมานั่งสมาธิแล้วมีคนไปบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยย่างมา
เป็นเพิ่นว่าหม่องนี้เป็นเมืองเก่า
โอ้เป็นเมืองเก่า
หม่องหยังล่ะ
วัดเก่าเมืองเก่าจังซี่บ่
พันกว่าปีแล้ว
โอ้ปาดมาคำป้อมอยู่วางนี่ไหม เดี๋ยวสำหรับตัวเลขแนวทางของธรรมมาจอกได้แอดสิเดี๋ยวเทพสุราเจ้ายกขึ้นให้คอยดูคอยสิจ้องกล่องป้า อุดมสมบูรณ์
ขามป้อม
ค่ะค่อยพี่น้อง อันนี้บ่สูงอันนี้
ต่ำ
โอ้ อันนี้แอดมินเอาได้พี่น้อง
กินกัน
มะขามป้อม เอาสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ หรือว่าเรื่องลี้ลับต่าง ๆ เนาะค่ะ เดี๋ยว
มาเลยวันที่ 10
ปู่ฤาษีนี่ออกจากถ้ำมาแล้วนี่แอดสิได้สัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้แต่ว่าบักขามป้อมมันอยู่ใต้ใบเด้อพี่น้องพุ่น โอ้เนาะดกดกพี่น้องอันนี้ยื้อถึงอันนี้ โอ้อุดมสมบูรณ์พุ่นน่ะ
เขายังค่อยเกี่ยวปาก
เอาพี่น้องเอา ค่ะเอาอย่านั่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้อง เฮากะเบิ่งคลิปแบบสบายๆคลายเครียดเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเด้อแอดสิขึ้นให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ที่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาเขียนให้พ่อน้องนัดจิตสัมผัสเนาะค่ะพ่อนัดจิตสัมผัสนั่นโตใดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดขึ้นท้ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดัง ขอให้รวยสู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ